วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเตือนสติ และให้ตระหนักถึงความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน มิได้มีเจตนาส่งเสริมความรุนแรงแต่อย่างใด
กูได้เกิดแล้ว กูจะเกิดวันนี้ วันนี้ วันนี้กูต้องดังเฮ้ยเฮ้ยตายโอ้โห ใครสกัดดาวรุ่งเขาเห็นหน้าหน่อยดิ ใครวะ ใครคือเจ้าของตีน
ไอ้หนูไงลูก ฮะ ทำมันยังไง ไอ้หนูขับอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะลูก ฮะ จริงๆมึงอย่าไปเผลอยืมควายใครขี่นะไอ้ยี่บายตายนะ กูไม่ไหวอย่างเงี้ยหลุดเลยอะ
รักเหล็กเท่าแก่ขาย
เฮ้ยค่อยๆค่อยๆมึงจะไปรักงั้นนะไม่เอา
รักเหล็ก
มึงมีคนดูเปล่า ไง
เออช่วงนี้ชอบฟังให้ตกใจจริงอะไร
ถีบสักทีตาตอนเช้าเจอหมอแล้วนี่ อ่าฮะโอ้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 
เออบ้าไม่อะ
เดี๋ยวไปจัดการหน่อย
จะไปไหนนี่
เอากล้องให้หนีหนี หนี หนีหนี
พี่เธอลงกระจกบอกว่าเอากล้องไหม
Oikeesti on joo. Mulla on semmoinen fiilis, että se on joku parisataa varmaan se, jos Suomessa makset taksia siellä niin jos sä taksikuski makset siitä. Niin ei se ole ei. Oikeasti jo viitti. En mäkään muista, jos siellä siivoisi kenenkään ostoksissa. Niin, mietin, mä olisin mennyt sinne Pallakselle siivoa, että olisitko mennyt kuule jollain 12 euron tuntipalkalla siivoamaan sinne. Että mun mielestä ihan niinku oli sallittu lintsaus siitä työstä.
ผู้ใดสั่งว่าสั่งโพดสั่งโพดเลยเขาเอิ้นหยังเคอรี่คือหยังกูเคย
อีหยังแฟตด้วย
แซงกันหน่อยดิ โอ้ยก็เฮ็ดบาปโพดโจของบัดสิว่าแม่พุ่นน่ะ
ทางจ่าย มิจฉาชีพที่หาย อาจจะเป็นที่สวิตช์ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นที่สวิตช์เป็นที่เขาเรียกอะไรนะมอเตอร์นี่แหละช่างเขาดูให้แล้ว แต่ว่าเมย์ก็ยังไม่ได้สั่งมาเปลี่ยนไงแล้วมันก็หลายบาท แต่ พี่ไม่เห็นเหรอ พี่ไม่เห็นรถหนูเหรอ วาย เลย เขาขอโทษแล้วเขาเห็นเรานะแต่เขาก็ออกมาแล้วเรามารถอย่างหนักอ่ะ
พี่ฝากกล้องไปไว้ตรงนั้นหน่อย ป้าเอาฝากกล้องไปตรงนี้เลย ถ่ายมัน โอเค ตีเนียนนะนิสัยไม่ดีเลย ผมถ่ายคลิปอยู่บัง ถ่ายคลิปอยู่บังถ่ายคลิปอยู่ ได้เลยดิ พี่เป็นมาเอามาผมทีนึง ดูนะครับ ความมักง่ายของแท็กซี่ครับความมักง่ายของแท็กซี่รถติดไม่รอรถครับ ดูครับ นั่นดู พี่จับ ผมไปเอง จับ เดี๋ยวตัวใครเอาได้เพื่อน ถอยเจ็บ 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 ถอยเจ็บปะ และความมักง่ายนะครับ ความมักง่ายของไอ้รถ ไอ้บริการประชาชนครับ ไอ้มักง่ายครับ ดูนะครับ ไอ้มักง่ายครับ เก่าเหล้า เก่าเหล้า ชื่อเก่าเหล้า ฮะ คนไทยนะ คนไหนวะ ไม่ใช่อะ ไม่ใช่ ไอ้นี่มีหนวด